วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Mont Blanc Glamping เขาใหญ่ ก็ที่นี่จะเป็นเต็นท์เป็นหลังเลย ก็มีความสะดวกสบายหน่อย คือไม่ต้องไปกางเอง แล้วก็มีแอร์ด้วยที่สำคัญ
อืม
บรรยากาศที่นี่ตามรีวิวเลย เขาบอกว่าดีมากๆ ทั้งอากาศทั้งความสวยงามต่างๆ วันนี้เราไปกับโปรของเขาเขามีโปรเนาะ
เขาเขามีโปรตัวพันห้าเป็นห้องหนึ่งหลัง คือต่อที่หนึ่งคือ breakfast เช้าสองคน แล้วก็ตอนเย็นจะมีบาร์บีคิวให้หนึ่งชุด
อืม
แล้วก็มีน้ำให้สองแก้ว
อืม แต่วันนี้เราไปวันหยุดก็ราคาจะเพิ่มห้าร้อยบาท
อืม
เป็นสองพันแต่ถือว่าคุ้มอยู่
แต่เขาบอกบาร์บีคิวอร่อยมากเลยนะในรีวิว
เดี๋ยวเรา อ่า
เดี๋ยวต้องไปชิม
ใช่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาแล้ว
อืม
ห่างจากกรุงเทพประมาณสองชั่วโมง ก็ถือว่าใกล้ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ปากช่อง ถึงแล้ว Mont Blanc Glamping
เดี๋ยวเข้าไปเช็ค
อืม เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อน ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ นี่เลย
บรรยากาศรอบๆนะคะไปเราเดินไปชมกันว่ามีอะไรบ้าง
ที่นี่ Mont Blanc Glamping
ตรงด้านนี้จะเป็นโซนแบบว่าเป็นห้องพักนะคะ เป็นแบบห้องเลยอะ อืม แล้วก็ส่วนโซนนี้จะเป็นแบบ
อืม
เต็นท์เป็นหลัง
อ่า แล้วก็มี
มีร้านกาแฟ
โกดังกาแฟ นี่
กาแฟ
แต่ตอนนี้เขาปิดละ ปิดหกโมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าก็ได้
ไหนพาไปดูห้องเราสิ
ห้องเราก็จะไกลนิดนึงนะคะ บรรยากาศเป็นไงโดยรอบโอเคนะ
อากาศเย็นๆ
เย็นๆ
แต่ว่าเราเดินจนร้อน เดินถ่ายรูปมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
<laughs>
เยอะมากจริง เล่นกับต้นไม้เล่นกับ
เล่นกับลิง เล่นกับกวาง
เออ นี่
ข้างหน้านี่หน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้
มีกวางมีรูปปั้น
มีชิงช้าให้ทุกห้อง
อ่า อันนี้เป็นมุม
มุมแบบว่าพักผ่อน
นั่งปิ้งย่างจริงๆ
ปิ้งย่างได้
ปกติ ปิ้งย่างได้ แต่ช่วงนี้เขางดก่อน นี่ ช่วงนี้เขาจะทำปิ้งย่างสำเร็จให้ ไหนใกล้ถึงยังห้องเรา
อีกล็อกหนึ่งเราอยู่ จี สิบแปด
ไป
ที่นี่ก็มีหลายหลังอยู่นะ บรรยากาศดีมาก ดีกว่านี้คือเปิดแมส เมื่อไหร่จะหมดโควิดจะได้เปิดแมส ป่ะ
จริงๆที่นี่เหมือนมีห้องซาวน่าด้วยนะ แต่คงไม่เปิดหรอก
ไม่เปิด
แต่ห้องเรา
แต่เขาน่าจะมี นี่เลย เปิดไฟไว้แล้ว ไว้รอแล้ว
ที่นี่เขาจะมีรถเข็นนะ
ใช่
สำหรับ
ขนของ
ขนสัมภาระต่างๆ คือเราไม่ต้องเดินหลายรอบทีเดียวจบ ก็ไม่เหนื่อยเหมือนได้ เหมือนอุปกรณ์สำหรับกางเต็นท์เลย
เอาจริงป่ะ ห้องรกแล้วนะ
หึ เออว่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกให้ดูแบบประมาณว่า
เดี๋ยว
ที่นอน
เออ นี่หน้าห้องเรา
หน้าห้องเรา
มีเปลด้วย บรรยากาศก็ ต้นไม้ล้อมรอบ
ลองเข้าไปดูในห้องกัน
เดี๋ยวนี้เราจะนั่งกินปิ้งย่างกันตรงนี้
ทริง แพนไปฝั่งนู้น
มาแล้ว
โอ้ตอนกลางคืนแมลงเยอะ
เป็นไงห้อง
ห้องโอเค
ดู ดูดี
ถ่ายแค่เตียงนี้เปล่าเตียงใหญ่มีแต่ลก นี่ห้องนอนสบายเลยดูดี นิ่ง นอนกับพี่หมี ก็มีตู้เย็น มีทีวี แทบจะเหมือนห้องปกติแหละ แต่ว่าเขาทำเป็น
เต็นท์หลัง
โดมเต็นท์
อืม
อืม
ห้องน้ำห้องอะไรก็ สบายอ่ะ เหมือนอยู่
ใช่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
โรงแรม
มีอะไรฝักบัวคือปกติหมด มีแอร์ ดูตกแต่งด้วยไฟก็สวยนะ ข้างบนอ่ะ
อืม อันนี้เป็นหน้าต่างใช่ไหม
ใช่ใช่หน้าต่างเปิดได้
เปิดได้ แล้วก็ที่สำคัญตอนกลางวันลองอยู่มาแล้ว ไม่ร้อนนะ
เอาอยู่
เพราะว่ามีแบบ
เพราะ
กันความร้อนอะแผ่นกันความร้อน
ใช่ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไปกินบาร์บีคิวกัน อย่างที่บอกกินบาร์บีคิว
เมนูของเราเย็นนี้ครับมาแล้ว ช่วงนี้เขาจะเป็น
มาเป็นแบบนี้
เสิร์ฟแบบนี้นะ ไม่ได้ให้แบบปิ้งย่างเอง เพราะว่าด้วยโควิด
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน ให้อะไรมาบ้าง จานสามชุด อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ ผักดอง จิ้มซีฟู้ด นี่ก็ซีฟู้ด อันนี้น่าจะเป็นซุกี้ แล้วก็จะมีผักต่างๆ กระทงกระเทียมพริก ผักกาดแครอท และอันนี้ มีข้าวให้หนึ่งถุง ป้าบ เขาบอกทีเด็ดอยู่วันนี้ โอ้เขาย่างแล้วตัดมาให้เรียบร้อย อันนี้คือกินพร้อมกินเลย มา
เราไปลุยกัน กินกันก่อน
กลับกันแล้วนะคะทุกคน เราต้องไปลุยงานก่อน ก่อนกลับเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวนะคะ แล้วก็เอาน้ำที่ได้ฟรีสองแก้วกลับไปกิน